พูดคุยเรื่องวัคซีนอย่างไรให้เข้าใจกันนะครับ ปัจจุบันนี้มีข้อมูลข่าวสารเรื่องวัคซีนโควิด -19 เข้ามาอย่างมากมายครับ ส่งผลให้เกิดความกังวลใจทั้งเรื่องชนิดของวัคซีน ผลข้างเคียงของวัคซีน รวมไปถึงการเตรียมตัวก่อนที่จะไปฉีดครับ บางครั้งการพูดคุยกันอาจส่งผลเป็นความขัดแย้ง และเกิดการตัดสินใจของเราว่าจะฉีดหรือไม่ฉีดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่าเราสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลเรื่องวัคซีนกันได้ รวมถึงแบ่งปันอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นณขณะนี้ครับ ทางองค์การอนามัยโลกหรือ WHO ให้เทคนิคการสื่อสารเรื่องวัคซีน เพื่อนำไปสู่การตัดสินใจที่ถูกต้องเอาไว้ดังนี้ครับ เริ่มต้นที่การรับฟังอย่างตั้งใจนะครับ รับฟังโดยหลีกเลี่ยงการตัดสินครับว่าข้อมูลชุดนั้นถูกหรือผิดอย่างไร และหลีกเลี่ยงการขัดจังหวะในขณะที่ผู้เล่ากำลังเล่าเรื่องของวัคซีนนะครับ มากไปกว่านั้น รับฟังให้รู้ถึงคำถามที่อยู่ในใจของผู้เล่า รวมถึงอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นณขณะนี้ครับ บางครั้งเราอาจจะรับข้อมูลข่าวสารเรื่องวัคซีนโควิด -19 มาจากหลายทาง จนสร้างให้เกิดเป็นความกังวลใจได้ครับ ตั้งคำถามด้วยคำถามปลายเปิดนะครับ อย่างเช่น มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการฉีดวัคซีน รวมถึงเพราะอะไรถึงรู้สึกแบบนั้นนะครับ การตั้งคำถามปลายเปิดครับ จะเป็นการกระตุ้นเพื่อมองหาคำตอบจากการเล่านะครับ รวมทั้งเป็นการระบายความเครียดจากความกังวลใจที่เกิดขึ้นนะครับ ดีกว่าที่เราจะมาตั้งคำถามที่ผู้เล่าสามารถตอบได้เพียงว่าใช่หรือไม่ใช่เท่านั้นครับ แบ่งปันข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้นะครับ เราสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลเรื่องวัคซีนโควิด -19 ซึ่งกันและกันได้ครับ โดยอาจจะช่วยกันหาจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะครับ เช็คให้ชัวร์ก่อนแชร์จึงเป็นสิ่งจำเป็นครับ เนื่องจากวัคซีนโควิด -19 ยังเป็นเรื่องใหม่ครับ ข้อมูลข่าวสารจึงสามารถหลั่งไหลเข้ามาได้จากหลาย ๆ ทาง บางครั้งการหาผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์เป็นผู้คอยให้คำปรึกษาก็จะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งเช่นกันครับ มองหาเหตุผลที่แท้จริงในการฉีดวัคซีนนะครับ บางครั้งความกังวลใจของเราอาจจะทำให้เราหลงลืมความต้องการที่แท้จริงในการฉีดวัคซีนไปนะครับ อย่างเช่น ฉีดเพื่อป้องกันตัวเองจากโรค ป้องกันคนที่เรารัก คนในครอบครัว หรือคนในชุมชนของเราครับ มากไปกว่านั้นก็คือต้องการให้สถานการณ์กลับคืนมาสู่ภาวะปกติโดยเร็ว ทำกิจกรรมต่างๆ ได้เหมือนเคยครับ รับฟัง ตั้งคำถาม แบ่งปันข้อมูล ค้นหาความต้องการ คือเทคนิคในการสื่อสารเพื่อสร้างความเข้าใจเรื่องวัคซีนโควิด -19 นะครับ